ก็สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวของที่ชอบนะ ก็มีทั้งสกุชี่แล้วก็ไม่ใช่สกุชี่เรามารีวิวที่ไม่ใช่สกุชี่กัน โอ้สกุชี่เต็มเลย ชิ้นแรกค่ะกระเป๋า เป็นกระเป๋ามีสายเป็น Hello Kitty นะ ตัวนี้ค่ะก็จะมีช่องเล็กเอาไว้ใส่ปากกาได้แล้วก็จะมีช่อง ก็จะมีเป็นกระเป๋าตรงนี้อีก ตรงนี้เราแนะนำให้ใส่ตังค์นะเพราะเป็นสิ่งตรงนี้ใส่ของได้ นี่นะ Hello Kitty จะเป็นภาพแบบนาโนนี่ อันนี้แม่ซื้อให้แม่ซื้อมาให้ จากถนนคนเดิน199จำได้ แพงมากเลยแต่ว่า <laughs> แพงมากๆของมากๆเลย โอเคไม่ค่อยมาก ชิ้นต่อไปเป็นที่รัดสาย Snow White ของดิสนีย์นะ รัดสายหูฟังป่ะ ไม่แน่ ต่อมาจะเป็นที่รัดสายอีกแล้วเราชอบที่รัดสาย อันเกี่ยวกับ Hello Kitty ต่อมาจะเป็นยางลมแบนที่เราทัก ก็จะมีเป็นพวงกุญ
ครับแล้วลูกไปดูดิโอ้ยน้องเว้ยป้าไปรดต้นไม้
เป็นพวงกุญแจนะคะ
โอ้ผมป้าหมาอะไรดักป้า
ของหนูหายนี่
จะเป็นอันนี้เป็นแบบเป็น
อะไรหาย มันต้องหายลูกต้องซื้อมาอีกต้องหายอีกคอยดู
อะไร
เพราะมันเยอะ แล้วชิ้นเล็กชิ้นน้อย
ก็จะมีเป็น
แล้วปู่บอกไม่เชื่อใส่ยัดใส่กระเป๋าตลอดแล้วกล่องมันก็พัง
หนูว่าให้ไปจัดใส่ตู้ดีที่สุดอะ ก็ไม่เชื่อ เทสโก้โลตัส ก็จะมีลายเส้นด้วย ไม่ค่อยเห็น เป็นตัวนี้ พวงกุญแจเป็นตัว แท็ก พวงกุญแจนะคะ ก็นะอันต่อมา
ทำไม
เป็นหนังสือค่ะ
ฮะแบม
เล่มแรกคำถามก่อนใจ
อะไรลูก
เล่มที่สอง5กรัมครั้ง ที่สองสำนวนไทยใช้ มีสามเล่ม ต่อมาสกุชี่ โอเคไปดูชิ้นแรกอันนี้ไม่ได้เรียงลำดับความชอบนะ ชิ้นแรกก็จะเป็นจัมโบ้โดนัท Hello Kitty โซ นิดหน่อย ของแท้ จะมีแท็กนะ
อะไรลูก
Hello Kitty Sweet Cafe แล้วก็
เจอหรือยัง
อันนี้เขียนว่า Sonico
ฮะ อ้าวมาแล้วเสือกไม่พูดอีก
มีแท็กแบบนี้มีบราวชีน ก็จะมีเป็นลายเส้น
วันหลังอย่าเรียกถ้าเรียกอย่างนี้
ตรงนี้โอเค ชิ้นต่อมา อันนี้ โฮมเมดนะชอบ
ป้าก็ไม่ได้อยู่เฉยๆป้าก็ทำงานอยู่ป้าก็ทำงานบ้านงานอะไรอยู่ลูก
เราชอบหยิบตรงนี้ตรงนี้มันจะแข็ง
สะพานเก็บนะ
ตรงนี้ก็จะนุ่มนะข้างหลังที่นุ่ม ตรงนี้นุ่ม จะชอบ อันนี้ซื้อจากร้านเพื่อนนะ โฮมเมด30 กว่าบาท แพงไหมเรียกว่าแพง อะไรอย่างนี้น่ารัก ฟงคงฟงเฟงมุงมิงตรงติงเอ แบบเป็นค่ะ ต้องรีบรีวิวเดี๋ยวแม่มันจะลงยูทูบไม่ได้เดี๋ยวมันจะลดช้า ชิ้นต่อมา เป็น ไอติมราดซอสค่ะ จะมีลายเส้นด้วยเห็นไหมดูได้ไม่เห็น มัน เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เป็นตรงนี้เนี่ย โอเค มันเป็นของแท้ ต่อมา เป็นชิ้นที่เราอยากได้มานานแล้ว แต่พอมาเห็นของจริงเล็กมากเลย เราเห็นในแบบ YouTube ใหญ่นะ เราเอาสีนี้นะคะเพราะ มันมีอยู่สองสีแล้วก็สีดั้งเดิมแต่ว่าแบบใครๆก็มี แล้วเราอยากให้มันแปลก เลยเอาสีนี้มามันมีอยู่สองสีสีน้ำเดิมแล้วก็สีชมพูนะคะ นูนนะคะมันนูนได้โอเค นี่นะคะตรงนี้มันจะไม่นูน นี่ค่ะ มันเนียนอะดีมากแบบกรุบกรับนิดนึง มีวงใจนะคะของแท้ ถ้ามีพวงใจแบบนี้ นี้แล้วก็บราวชีนนะคะ แปลว่าของแท้ ชิ้นต่อมาอันนี้ คือตาย <laughs> เป็นปังราดซอสนะคะ เราชอบเพราะว่ามันนิ่ม นิ่มมากเลยดูดิ เหนียวด้วย เป็น ราดซอสช็อกโกแลตแล้วก็จะมี sprinkle ตรงนี้มันยาวมาก ที่รีวิวมาเนี่ย อันนี้พี่จากต่างจังหวัดเลือกให้ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ จะเป็นตรงนี้ค่ะ เราชอบมาใส่ มันแบบ มันแบบดีอะ สโลว์มาก ถ้าดูดีๆ เนี่ยสโลว์เราจะ experiment คลิปไหนดี คลิปหน้าแล้วกันเนาะ อันนี้ค่ะ Sweet Toy อันนี้เราก็มีนะคะ อันเก่าหน้ามันจะแล้วไส้มันก็จะแตกแล้ว ก็เลยซื้อมาใหม่ ลายนี้พี่ก็เลือกให้พี่ต่างจังหวัด ก็ไปซื้อมาใหม่ไง ก็เลยมีแต่พี่เลือกให้เราชอบมาก Sweet Toy เอ้า ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ไส้ไม่ค่อยเหนียว พอเขาทาเอา ไม่ได้มาจากข้างนะแต่ว่ามันก็ Sweet Toy ทาเข้มๆนี่นะมันสโลว์เดี๋ยว มีปูนแจ เราชอบใส่เสื้อแบบนี้ มันแบบ มันสบายอะแล้วมันก็แบบสบายไปเงี้ยหน่อยมันก็สบาย มันไม่แบบรัดเกินเรา ไม่ชอบเราชอบ เป็นซอสราดตัวนี้นะคะ จะเป็น สีขาวกับสีดำ อันต่อมาอันนี้ชอบมาก จะเป็นวัฟเฟิลคิตตี้นะคะ ทุกคนเห็นว่าแท็กมันจะเป็นแบบแท็กชั้นยอด แต่จริงๆเป็นกระดาษค่ะ มันกลองแกลงมาก แท็กโดนอีทนะเจ๊ นุ่มมากเลย ชอบบราวชีนนี่บราวชีน สุดท้ายละ แค่สุดท้าย มันให้เราคิตตี้ค่ะ อันฟังไม่อันคัพเค้ก ก็ซื้อของแท้หมดเลยนะ นี่ก็บราวชีนอันก็บราวชีน ก็บราวชีนนี่ก็ ของแท้แบบนี้ ไปลง YouTube กัน